กลับมาอีกครั้งกับงานปฐมนิเทศแบบ Onsite หลังจากปีที่แล้วพวกเราจัดงานปฐมนิเทศกันแบบออนไลน์ ครั้งนี้เรากลับมาพร้อมกับกิจกรรมที่มากมาย บรรยากาศที่ครึกครื้นและเหล่าเฟรชชี่น้องๆจะเฟรชชี่ขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปพบกับพิธีกรกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่แพรด้วยนะครับ
สวัสดีพี่ตังเหมือนกันนะคะ
ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่งานปฐมนิเทศของน้องๆปีหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าน้องๆมากันเยอะแยะเหลือเกินนะครับผม เราจะมีเกมให้น้องๆได้เล่นกันนะครับ เกมนั้นมีชื่อว่า THIS or That นะครับ กติกาเป็นไงครับพี่แพร
ค่ะกติกาง่ายเลยนะคะ ก็คือว่าเราจะมีคำถามถามน้องๆ ซึ่งแต่ละคำถามเนี่ยจะมีสอง choice ให้เลือกด้วยกัน น้องๆชอบข้อไหนก็เลือกข้อนั้นเลยนะคะ พร้อมที่จะไปฟังคำตอบของน้องๆหรือยังคะ
ถ้าพร้อมมาแล้วก็ไปกันเลยครับ
ค่ะ
Onsite ครับ
ออนไลน์ค่ะ
Onsite ครับ
Onsite ค่ะ
Onsite ค่ะ เออทำไมถึงอยากเรียน onsite กันนะคะ
อ๋อ มาเจอผู้ชาย
อ๋อ มาเจอผู้ชาย
โอ้ยเป้าหมายเดียวกับพี่เลย
รู้สึกว่าอยากเจอหน้าเพื่อนๆในรุ่นอะไรครับผม ถ้าออนไลน์มันก็จะแบบรู้สึกว่านั่งอยู่ในบ้านอย่างเดียวอะไรครับเลยไม่ไม่คุ้มครับใช่
ง่วงนอนค่ะ
อ๋ออยากนอน
สาวพี่ สาวสาว สองเราส่องสาวไม่ได้นะพี่แต่ onsite เราส่องสาวได้นะ
ไม่ไม่คิดจะหาเพื่อนหรือหาอะไรเหรอ
เพื่อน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 พี่เป็นผู้หญิง อ่า
ชอบชุดไปเวทมากกว่า
ไปเวทครับ
มันมีความเป็นตัวเรามากที่สุดแล้ว
อันนี้ก็เป็น choice หนึ่งที่เลือกมาเรียนที่มอกรุงเทพก็อยากใส่ชุดที่เราต้องการที่อยากจะเลือกใส่นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามอกรุงเทพสามารถเลือกใส่ชุดได้ตามสบายเลย
ผมคิดว่าแล้วแต่ความเหมาะสม ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอะไรที่เป็นทางการเราก็ควรจะแต่งชุดนักศึกษา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวันที่เราไม่ซีเรียสมาทำกิจกรรม หรือว่าเรียนไม่มากอะไรก็ใส่ไปเวทก็ได้ครับ
เป็นสายกิจกรรมครับ
ได้เล็งชมรมอะไรไหมคะ แบบพวกกิจกรรมอะไรอย่างนี้
เล็งชมรมโรตาแรกครับ แล้วก็ปาฐกถา
แสดงว่าน้องโมนี่ทำการบ้านมาดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือก่อนจะเข้ามอเนี่ยก็ต้องเล็งอะไรว่าเออมอนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง เพราะว่าเราเป็นสายกิจกรรมอยู่แล้ว
ตัวผมเองผมเป็นแบบสายค่อนข้างจะออกไปทางกิจกรรมมากกว่า เพราะว่าที่มาเรียนเนี่ยส่วนหนึ่งเลยคือแบบตอนมาปลายเรียนวิทย์คณิตมารู้สึกว่าไม่ใช่ตัวตนขนาดนั้นแบบพอเรียนเทอมแรกรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราไปกันไม่รอดว่ะก็เลยเลือกที่จะมาเรียนสายกิจกรรมได้ลองใช้ของนั่นนี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะไปได้ดีกับสายนี้มากกว่า
เกียรตินิยม
แค่จบก็พอแล้วแค่จบค่ะ
ผมไม่ได้ต้องการเกียรตินิยมครับผมแล้วก็ไม่ได้ต้องการแบบเรียนผ่านๆด้วย ผมเข้าสาขาเนี่ยเพราะว่าผมต้องการความเข้าใจ แล้วก็เอาวิชาเนี่ยไปใช้ในชีวิตจริงครับผม
ทำให้แม่ภูมิใจ
อ๋อเกียรตินิยมอย่างนี้ก็ต้องตั้งใจเรียนแล้วนะคะสองสาวเยอะไม่ได้นะ
เราเราควบคู่ไปได้พี่
เกียรตินิยมนี่ง่ายนิดเดียวเชื่อพี่ เชื่อพี่ พี่ผ่านมาแล้ว
กังวลอยู่ค่ะ กังวลค่ะ
แอบกังวลอยู่ครับ
ก็มีบ้างครับ
กังวลอยู่ครับ
กลัวว่าจะเจอวิชาอะไรที่มันอาจจะยากนิดหน่อยอะไรครับแล้วบางทีทำได้ไม่ค่อยดีพอที่มันควรจะเป็นอะไรครับ
เพื่อนสังคมอะไรพวกนี้การเรียนใช่ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่มาไกลบ้านเนาะอะไรอะไรก็แบบยังไม่ลงตัวเท่าไหร่แบบการเดินทางการเข้าเรียนเนี่ยยังเออเออตึกเรียนอยู่เลยว่าเอ้ยตึกไหนอยู่ไหนวะแล้วตึกแบบเพิ่งรู้ว่าตึกอยู่ท้ายมอเลย
มาแรกๆอ่ะผมก็กังวลเรื่องเงินว่ามันจะพอไหมอะไรไหมลองมาอยู่สักเดือนหนึ่งก่อนก็ถือว่าอยู่ได้อยู่พี่แต่ว่าแบบมันก็ยังไม่ชินอะไรหลายๆอย่าง
เราก็ควรที่จะปรับตัวกับมันและสู้กับมันครับผมเพราะว่าทุกอย่างมันก็มียากมีง่ายหมดครับผม
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคำตอบของน้องๆไม่ว่าจะเป็นสายวิชาการสายกิจกรรมแต่งตัวทางการหรือแต่งตัวสบายๆไม่ว่าน้องๆจะเป็นสายไหนสไตล์อะไรมหาวิทยาลัยกรุงเทพของพวกเราพร้อมส่งเสริมให้น้องๆได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ท่ามกลางบรรยากาศของการเรียนรู้คิดอย่างสร้างสรรค์มันส์แบบเด็กมกรุงเทพแล้วเจอกันวันเปิดเทอมนะครับ